แนะนำโรงแรมในเครือ IHG ที่อยู่ในพัทยา มีที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มที่ Holiday Inn Pattaya ตั้งอยู่ติดชายหาดพัทยาเหนือ มี Kids Club ที่เพิ่งรีโนเวทใหม่ อยู่ตึก Bay Tower ชั้น สี่ และ Rooftop Terrace ตึก Executive Tower ชั้น ยี่สิบห้า เรายังมีสระว่ายน้ำทั้ง สามสระส่วนห้องพักมีระเบียงและมองเห็นทะเลทุกห้อง มีบริการสปาสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ ฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใกล้ Terminal ยี่สิบเอ็ด หรือจะจัดประชุมสัมมนา ที่นี่มีครบ ถัดมาเป็น Holiday Inn Express Pattaya อยู่ในซอยบัวขาว เดินทางง่ายสุดๆ มีสระว่ายน้ำบนชั้นดาดฟ้าด้วยนะเธอ ยังมีฟิตเนสเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครที่กำลังมองหาที่พักพัทยากลาง แนะนำที่นี่มันเลิศเลยล่ะ Intercontinental พัทยารีสอร์ทตั้งอยู่บนเขาพระตำหนัก มาพร้อมกับชายหาดส่วนตัว ที่นี่มีทั้งวิลล่า ห้องสวีทและรีสอร์ทคลาสสิกสระว่ายน้ำมีให้เลือกถึง สาม แบบ สายครอบครัวก็ได้ สายคู่รักก็คือโรแมนต์สุด luxu สายไหนก็รอด คือมาที่นี่feel good ปรบมือต้อนรับโรงแรมน้องใหม่ Garner Hotel พัทยาเซ็นทรัลอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ เก้า พัทยากลาง เขาเป็นสาขาแรกในไทยเลยนะ และที่ไม่เหมือนใคร เขามีตู้ Garner Shop ชา กาแฟ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ใช้ได้ตลอดทั้งวัน มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสบนดาดฟ้า ยังมีบริการซักอบรีดแบบ self-service จะสายเที่ยวหรือสายพักผ่อนนอนกี่วันก็เอาอยู่ มาเที่ยวพัทยาทั้งที จองโรงแรมในเครือ IHG สิคะ sis แถมยังสะสมคะแนน IHG One Reward เอาไปแลกคืนฟรีได้อีก โอ้ยจะบ้า คุ้มเกินคุ้ม